สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านดุงนะครับ ตัวนี้ก็รถซ่อม มือสองนะครับ ขายผ่อนมือสองนะครับ ก็เช็คให้ทุกจุดนะครับ ทำสีเช็คใหม่หมดขึ้นอยู่กับเราเลือกเอานะครับ36ก็เยอะนะครับ50 108ก็มีนะครับ นี่ครับ คันนี้108นี่ L40 นะครับ L40 เยอะนะครับ โอ้40ใหม่ๆเลยครับ มีทุกรุ่นนะครับKUBOTAบ้านดุงนะครับ รถเกี่ยวก็มีนะครับ โอ้รถไถเลือกไม่ถูกเลยครับรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ คีบ บุ้งกี นี่ครับก็ทำสีให้ใหม่ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมัน ขึ้นอยู่กับเราครับมาเลือกเอานะครับมาดู วันนี้ผมมาหารถมือสองนะครับ ก็เลยอยากถ่ายให้ดูนะครับ เขาว่าเยอะสุดในภาคอีสานนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ก็47นะครับ50ก็มีครับ ตัวนี้50ส่วนตัวนี้ก็40นะครับ ตัวนี้ก็ L32 นะครับ32ก็เล็กกว่า40นิดนึงครับล้อหลังจะเล็กกว่า ล้อหน้าก็จะเล็กกว่า ตัวนี้36เยอะครับหลายคัน เพื่อท่านใดสนใจครับมาหาเลือกซื้อรถมือสองได้ครับ สนใจราคานะครับมือหนึ่งก็ อาจจะแพงเกินไปนะครับมือสองก็ใช้แต่นาตัวเองรับจ้างเล็กน้อยครับมาเลือกดูเอาด้วยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมขอจบนิยายคลิปนี้ด้วยKUBOTAมือสองบ้านดุงนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ